การปรับปรุงบำรุงดินอาจเป็นเรื่องยุ่งยาก และต้องใช้เวลานานกว่าที่เกษตรกรจะเห็นผลได้อย่างชัดเจน แต่ก็เป็นเรื่องที่เกษตรกรทุกคนไม่ควรมองข้าม เนื่องจากในปัจจุบันปัญหาดินเสื่อมโทรมเริ่มส่งผลกระทบต่อเกษตรกรทำให้ผลผลิตด้อยคุณภาพ ปริมาณลดลง ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายแดงพลอยแดง เกษตรกรตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรที่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยวมานานกว่า 17 ปี และมีการใช้สารเคมีในอัตราสูง จนเกิดปัญหาขาดทุนสะสม มีหนี้สิน และสภาพร่างกายทรุดโทรม จนเกือบต้องทิ้งอาชีพเกษตร
ลุงทำการเกษตรตั้งแต่ เติบโตขึ้นมาทำการเกษตรนะครับ คุกคีกับปุ๋ยเคมีสารเคมีมาเยอะ พอดีลุงก็ได้เข้ามาคุกคีกับของกรมพัฒนาที่ดินเพื่อมาช่วยลดต้นทุนการผลิตใช้พอดอใช้ปุ๋ยพืชสดแล้วก็โดลไม้มาปรับปรุงดินรู้สึกว่าดินก็ดีขึ้นมาแล้วก็ต้นทุนการผลิตค่อนข้างจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับลุงก็เลยยึดติดในลดต้นทุนการผลิตโดยการใช้ปุ๋ยหมักสารชีวภาพมาทดแทนปุ๋ยเคมีสารเคมีมาเริ่มแรกปรับปรุงดินแล้วก็ใช้พอด2หมักน้ำชีวภาพพอด7ไล่แมลงพอด3ก็เป็นชั้นไตรโคเดอร์มาแห้งมาใช้ทดแทนกันใช้ฆ่าเชื้อราในดินนะครับรู้สึกว่าดีครับเป็นการที่เราต้องไปอิงกับ สารเคมีหรือสารชีวพันธุ์จากร้านค้า มาใช้นะครับ
แต่หลังจากที่ได้เข้ามาเรียนรู้การใช้ดินอย่างรู้คุณค่าจากกรมพัฒนาที่ดิน จึงนำมาปรับใช้กับการทำการเกษตรของตน เริ่มด้วยการทำปุ๋ยหมักและสารพอดอใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการใช้สารเคมี มีการปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาลที่ตลาดในชุมชนต้องการ และมีการทำปุ๋ยพืชสดในช่วงที่ไม่ได้ทำการเพาะปลูก ไม่นานดินก็เริ่มกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ มีความร่วนซุย และให้ผลผลิตมีคุณภาพมากขึ้น สามารถลดต้นทุนอย่างเห็นได้ชัดทำให้เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง เริ่มให้ความสนใจ หันมาเรียนรู้ในการทำการเกษตรอินทรีย์ และการปรับปรุงบำรุงดินมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีการรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยหมัก และสารชีวพันธุ์ร่วมกัน โดยใช้วัสดุทางการเกษตรที่เหลือใช้ในชุมชน
ผลที่ตอบรับในแรกๆนี่ก็ยัง บ่ค่อยดีเท่าใดนะครับปีแรกนะครับแต่ปีที่2นี่ค่อนดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผลผลิตของเขาที่ออกมานี่จะให้มันงามเหมือน เขาใช้เคมีแต่มันบอกว่างามเนอะในระยะปีแรกนะพอดีมาเข้าปีที่2ที่3ขึ้นมานี่ผลผลิตของเขาก็เริ่มงามเริ่มดีขึ้นมานะครับที่เขาบ่ใช้ปุ๋ยเคมีนักนะครับอย่างปกตินะหอมหัวใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ปุ๋ยเคมีตามปกติตามเกษตรกรทั่วไปเพิ่นใช้อยู่200กิโลหรือ4ลูกเดียวต่อ1ไร่นะครับตั้งแต่ลุงมาให้หันมาใช้ปุ๋ยที่เขาทำเอามาหมักเองโดยใช้พอดหนึ่งเนี่ยทำให้ลดปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่งนะครับลูกใหญ่งามสวยแล้วก็เก็บไว้ได้นานต่างจากที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีนะครับใช้ปุ๋ยเคมีนักล้ำนี่ลูกมันใหญ่จริงแต่มันอวบน้ำเกินเก็บไว้ได้แบบค่อยนานเรามาใช้ปุ๋ยหมักขึ้นมาทดแทนนี่ผลผลิตเขาเก็บไว้ได้นานนะครับเป็นที่ยอมรับของลูกค้า
นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มผู้ผลิตพืชผักปลอดภัย เพื่อผลิตผักสวนครัวจำหน่ายในชุมชนและตลาดใกล้เคียง สร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้อย่างงดงาม เกิดเป็นความยั่งยืนในการทำการเกษตรอย่างแท้จริง
ลุงก็เลยรวบรวมสมาชิกกลุ่มในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยเข้ามาอยู่ประมาณสัก 17-18 ครอบครัวนะครับคือทำผักปลอดสารพิษเอาไปขายในจุดจำหน่ายในชุมชนเฮาเกษตรกรเฮาเนี่ยเป็นผู้ผลิตก็จริงเนี่ยแต่ว่าคือโปรแกรมเพิ่นเป็นคนมาตัดราคาคือลุงเลยถือนโยบายว่าถ้าทำแบบนี้นะเฮาไหวเมื่อใดเกษตรกรเฮาอย่าลืมแต่อ้าปากได้ก็เลยใช้นโยบายปลูกเองขายเองปลูกได้ต้องขายเป็นคือเป็นทั้งผู้ปลูกและเป็นพ่อค้าไปในตัวแม่ค้าในตัวนะครับ
แม้ว่าการปรับปรุงบำรุงดินจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าที่เกษตรกรจะเห็นผลได้อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เกษตรกรจะได้รับ นอกจากจะเป็นต้นทุนการใช้สารเคมีที่ลดลงไปแล้ว สุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภคในชุมชนก็ดีขึ้นตามไปด้วย ถือเป็นผลกำไรที่ไม่สามารถประเมินค่าได้